เอ๋คนท้อง <laughs> วันนี้แม่เอาอาหารมาเติมให้นะลูก ของเก่ายังไม่หมดแต่แม่ชอบเอามาเติมไว้ก่อน ทำอะไรต้องเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวไฟโฟเอานี้ไว้ข้างล่างแล้วเอาเปี้ยงเหลือไว้ข้างบนนะ แม่เอาขนมมาให้หนูกินด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวแม่เก็บห้องให้แป๊บนึง วันนี้แม่ไปทำบุญวัดญาณเดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะ บีสอง คนท้องตัวเล็ก แม่กลับมาดึกเลยนะ เดี๋ยวทำข้าวให้กิน เดี๋ยวแม่เก็บของห้องก่อน ร้อนมากเพื่อนๆ เก็บอันนี้ให้ที่นอน เก็บละ ท้องคะ มากินข้าว มาเอาอาหารเม็ดเนี่ย มีหลายแบบเลย มีรสตับเทใส่เข้ามาให้ถึงเม็ดเนี่ย กินเลยลูก กินเลยลูก มากวาดพื้นให้แล้วนะ เดี๋ยวเก็บอุนจิก่อน อ่า เดี๋ยวกินนมอัดเม็ดลูก เดี๋ยวมามีนมอัดเม็ดให้ด้วย เดี๋ยวมาแกะให้นะ แป๊บหนึ่งนะคะลูก อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้ของคนท้องสองเม็ด อ่ะ ของตัวเล็กสองเม็ด อ่ะ บีสองสองเม็ด อ่ะ คนท้องสองเม็ด ตัวเล็กสองเม็ด อ่ะ บีสองครับ บีสองอยู่ไหนลูก อ่ะ บีสองสองเม็ด ให้น้องให้พี่กินลูก อ่ะ อันนี้ อันนี้ไปแบ่งกัน อ่ะ เดี๋ยวแม่จะไปวัดยานละ อ่ะ กินเลยลูก แบ่งกันลูก แบ่งกัน มีขนมแท่งด้วย อ่ะ เดี๋ยวแม่หยิบให้ลูก อ่ะ อันนี้ของตัวเล็ก อันนี้ของ อ่ะ บีสองไป อ่ะ อันนี้ของตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวเองว่าไง ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กค่ะ แล้วไปแล้วนะ
ไงพ่อน้ำตาลลางเออแม่ไปทำบุญวัดยานมาบุญมาฝากนะพระคุ้มครองนะลูกเออลูกเออลูกดำว่าไงลูกเอ้ยได้กินหมาที่วัดยานลูกเอ้ยลูกพ่อจะน้ำตาลเป็นไงลูกเออสบายดีนะคะ สบายดีนะคะพ่อน้ำตาลดูที่หน้าตาน่ารักจริงๆนะใครจะกินขนมแม่ใครจะกินขนมแม่คะอ่ะอ่ะอ่ะหลังอ่ะแม่เอ้ยดำดำแม่เอาขนมมาให้ค่ะ เนี่ยเนี่ยอ่ะแม่เอาขนมมาให้ดำนะคะ เออแล้วเออแล้วเออพระคุ้มครองนะลูกแม่ไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปให้ข้าวน้ำตาลก่อนนะเออพระคุ้มครองลูก เออดูดูดูจี้ดูจี้ดูจี้ <laughs> น่ารักจริงๆเลยแม่ไปแล้วนะคะพระคุ้มครองนะลูกดำ พระคุ้มครองนะลูกเออแม่บุญมาฝากนะแม่ไปให้ข้าวหมาจรที่วัดยานมาลูกเออลูก พระคุ้มครองลูกอืม กินขนมลูก เออคิดถึงแม่คิดถึงแม่แม่ไปทำบุญวัดยานเอาบุญมาฝากนะตาลแม่แดง ดาวพี่วัวตัวเล็กลูกเออนี่กี่โมงละห้าทุ่มครึ่งละ เฮ้ยใครมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยสามสีนี่นะแม่ไปทำบุญมาที่วัดยานบุญมาฝากลูกมากินข้าวกินข้าวมา โอ้ยหนูเกาะแม่ขนาดนี้โอ้โห อ่ะกินข้าวลูก อ่ะเดี๋ยวแม่เลี้ยงให้ลูกแม่เลี้ยงให้อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะโอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะกินข้าวกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูกแม่เอาให้อีกเดี๋ยวนะมาหาแม่มาลูกอ่ะ อ่ะกินข้าวสามสีมาเร็วกินข้าวลูกสามสีมา สามสีมาหาแม่มากินข้าวลูก มากินข้าวเร็ว กินข้าวเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ลูกไปกินข้าวไปกินข้าวน้ำตาลกินเยอะๆพี่วัวกินเยอะลูกแม่แดงกินเลยลูกดาวกินเลยลูก นวลมากินข้าวมาลูกมา นวลเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก กินขนมนวลอ่ะนวลนวลแม่ให้ขนมลูกเอ้ยหน้าขาวแล้วนะเราอ่ะกินเลยเหรอดาวนอนกินเลยเหรอลูกหืม เออเหอะนอนกินมีความสุขเลยแม่เอาบุญมาฝากนะลูกแม่ไปวัดยานมาเนี่ยห้าทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวแม่เรามาให้ข้าวคนท้องอีกกินเลยลูกกินเลย กินเลยลูก กินซะลูก กินซะลูกกินซะ แม่มาให้ แม่ไปแล้วแม่ไปแล้ว แม่ให้ดาว สามสีเอาไป แดงแม่ให้ขนมค่ะอ่ะ แม่ให้แม่แดง อ่ะตาลแม่ให้ขนมค่ะ กินเลยลูกแม่แดงเล็กแม่ให้ขนมค่ะอ่ะพี่วัวแม่ให้ขนมนะคะ อ่ะน้ำตาลครับ แม่ให้ขนมครับ ลูกตัวเล็กพี่วัวกินเลยลูก อ่ะกิน กินเลย นวลแม่ให้นวลนวล นวลอ่ะนวลเอาขนมเปล่าเนี่ยอ่ะ นวลเอาขนมไหมคะนวลเนี่ย นวลอ่ะสามสีอ่ะแม่ให้ลูก <laughs> เดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะแป๊บนึงอ่ะตาลแม่ให้อ่ะสามสีแม่ให้นวลเอาปะคะ นวลแม่ให้ลูก อ่ะดาวอ่ะแม่ให้ลูก ไหนใครจะเอาขนมคะอ่ะพี่บัว พี่บัวแม่ให้ลูกเอาไหมเออ แม่แม่ให้แม่แดง อ่ะแม่ให้ตัวเล็กอ่ะกินซะกินซะ แม่รู้ว่าหนูชอบกินอย่างนิ่มอืม กินเลยลูก อืม อืม แม่ให้อีกอัน หนูไม่กินอย่างกรอบแม่รู้ <laughs> อยู่พวกนี้ <laughs> กินอย่างกรอบไปหลายอันแล้วนะพวกเรา ข้าวยัง มามากินข้าวลูกอ่ะของอร่อยเลยวันนี้ของอร่อยเลย ของอร่อยลูกอ่ะกินซะลูก กินซะ แม่เก็บห้องให้ นะแม่เก็บห้องให้กี่โมงละเที่ยงคืนกว่าละวันนี้แม่ไปทำบุญที่วัดยานมาเอาบุญมาฝากตัวเล็กปีสองคนท้องนะสโนไวท์กับคอปเปอร์รอในรถนะลูก เที่ยงคืนกว่าแล้วเมื่อกี้แม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลมาวันนี้แม่ไปวัดยานมาบุญมาฝากพวกลูกนะ แม่เก็บห้องก่อนนะลูกวันนี้กลางวันแม่เก็บแล้วรอบหนึ่งเอาอีกแล้วค่ะ เด็กๆรื้ออีกแล้วค่ะซุกซนค่ะเดี๋ยวแม่เก็บห้องนะลูกเดี๋ยวแม่จะเอาผ้าที่แม่ตากแดดข้างนอกเก็บมาปูที่นอนให้หนูด้วยนะ จะกินขนมตัวเล็กกินไหม คนท้องกินไหม
เออบีสองกินไหมคะโอ้ดูดูดูบีสองเขาปีนโอ้โหโอ้โหปีนขนาดนี้ปีนขนาดนี้เออกี่โมงละเที่ยงคืนจะครึ่งละแม่ปูที่นอนให้นะ แล้วก็อาหารเนี่ยของเล่นน่ะอยู่หน้ากวาดพื้นให้สะอาดแล้วอุนจิเก็บแล้วเหลือแต่พื้นพรุ่งนี้แม่มาล้างให้นะคะเพราะว่าเท้าแม่เป็นแผลเลือดออก นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ล้างพื้นให้เพราะถ้าเกิดแม่ล้างพื้น กวาดพื้นแต่เท้าเท้าแม่เปียกหมดแน่เลยไม่หายสักทีแผล อ่ะอันนี้รสนมแม่เพิ่ง แม่เพิ่งถอยมาใหม่ อ่ะตัวเล็กคะอันนี้รสนมค่ะอย่างนิ่มค่ะ อ๋อแม่ปูที่นอนให้นะลูก อะไรตัวบีสองหมดแล้วเหรอ ฮะทำไมกินกันไวจังเลยอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ คนท้องคะคนท้องคะอ่ะ อ่ะ วันนี้กลางวันก็กินขนมกันแล้วนะอ่ะอันนี้ยังกรอบ อ่ะตัวเล็กคะ คนท้องคะ อืมแม่ปูที่นอนนะคนท้องคะขึ้นมาเลยลูกเออเก่งมากค่ะ แล้วตัวเล็กเอาไว้ที่ไหนเอาไปซ่อนเลย อ่ะอ่ะอ่ะ มีซ่อนอ่ะอ่ะ อ่ะมีซ่อน อ่ะบีสองอ่ะแม่ให้ เดี๋ยวก็ติดคอค่อยๆกินลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบลูก อ่ะคนท้องคะแม่ให้ค่ะ อาหารอยู่นี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะเดี๋ยวแม่จะมาล้างพื้นให้นะพรุ่งนี้ลูกวันนี้แม่ขอพักก่อน นะแม่เหนื่อยแล้วด้วยลูก เที่ยงคืนจะครึ่งแล้วเพื่อนๆอืม เที่ยงคืนจะครึ่งแล้ว อ่ะบีสองคะ บีสองคะอันนี้แม่ให้ค่ะ อ่ะคนท้องคะ แม่ให้แล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะลูกอะดุยอะดุยเล็กอ่ะ อันนี้ของตัวเล็กเขา กินแล้วลูกกินไป บีสองอ่ะ แม่ไปแล้วลูกพรุ่งนี้เจอกันนะคะนอนนะลูกนะ ตั้ง timer ไว้แล้วเพื่อนๆเปิดเบอร์สองเพราะว่ามันดึกแล้วเดี๋ยวจะหนาว ตั้งไว้แปดชั่วโมง ก็ประมาณ แปดโมงครึ่ง ตอนเช้ามันก็จะดับอัตโนมัติ แม่ไปแล้วลูก พาคุ้มครองนะดูดูคนท้องกันอีกค่ะ <laughs> ฝันดีนะลูก ฝันดีนะคะโอเคพาคุ้มครองลูก ฝันดีนะลูกตัวเล็กที่สองฝันดีนะคะแม่ไปแล้วลูกสโนไวท์คอปเปอร์รออยู่ในรถลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาล้างพื้นให้แม่ปูที่นอนให้ละนะกวาดพื้นให้สะอาดละโอเค